ครับสวัสดีครับพี่น้อง อีสาน ยูทูป กะ พาพี่น้องมาติดตาม ในรูปแบบ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพื่อนเกษตรพอเพียงนะครับมาเบิ่งวิธีเลี้ยงกบเลี้ยงหอยเลี้ยง ปูนะครับจาก ฟาร์มนี้นะครับเป็นครอบครัวที่เศรษฐกิจพอเพียงในรูปแบบ ในการพัฒนาในครอบครัวที่ดิน เฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์นะครับบ่อน้อยๆเอาเจ้าไอ้แจ๊ะนี่พี่น้องเฮ็ดในครอบครัวเฮาแบบ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ามื้อนี้แม่สิพามาเบิ่งอีหยัง
ลูกหอย
ก่อน ตัวนี้หอยหยังเฮาเลี้ยง
ลูกหอยลูกหอยเชอรี่
หอยสลีบ่
จ้า
อืมใช่ละแม่มัน
แม่เพิ่นเพิ่นไข่ออกแล้วก็คาดออกไปบ่อไม้ตัวนี้
โอ้ เพิ่นคัดเลยเฮาก็แยกแม่เพิ่นออกเฮาเอาไข่ไว้
จ้าตัวนี้เอาไข่ไว้เพิ่นฟักออกเองเพิ่น
เพิ่นไข่ไว้จังซี่เลยบ่
เพิ่นก็ไข่ไว้ในไม้ในไหลมันก็เลยปิดมาใส่นี่ให้เพิ่นฟักนี่เพิ่นก็โตนลงในน้ำกระโดดลงในน้ำเองเพิ่น
อืม ใส่บ่อไข่เพิ่น
ฮะ
บ่อเพิ่นไข่
บ่อไข่ก็นี่ละอยู่นี่ละไข่อยู่ในนี้
เพิ่นไข่อยู่นี่แม่นบ่ แล้วที่นี่อันอันที่เฮาเอาเตรียมหญ้าเตรียมหยังมาไว้นี่เฮาเอาข้างไว้นี่เพิ่นมาไข่ใส่บ่
ข้างไว้นี่บ่อเพิ่นไข่แล้วก็เด็ดมาไว้นี่ให้เพิ่นฟักลงนี่เองเพิ่นนี่นี่นี่ม่วนเพิ่นฟักแล้วมันเพิ่นกระโดดลงแล้วนี่ยังตั้งแต่เปลือกไข่เพิ่นได้นี่ว่ากระเด็ดออกไว้เพิ่นฟัก
อื
เองเพิ่น
ม
ฟักแล้วเด็กสิบกว่ามื้อเฮือเดือนหนึ่งก็จังออกไปหาหมู่เพิ่นทั้งพุ่น
จักมื้อแล้วเพิ่นไข่อยู่นี่แม่
สิบกว่ามื้อเพิ่นก็ไข่
บ่บ่นี่แม่เพิ่นไข่แล้วมาค้างไว้จักมื้อแล้วนี่
เกือบพอเดือนน่ะเช้ากว่ามื้อเพิ่นก็บ่ออก
อืม เห็นเพิ่นไข่ใส่นี่ไว้เฮาก็มาค้างไว้เลยล่ะเนาะ
เช้ากว่า เอามาค้างไว้เลยให้เพิ่นโตนลงจังซี่
โอ้ค้างไว้ในใน กระตังเฮานี่เนาะ
จ้าค้างไว้
สูงๆจากเขินน้ำพอเพิ่นเบาะแล้วเพิ่นก็ตกลง
เพิ่นน้ำน้อยหนึ่งเพิ่นก็ตกลงเพิ่นก็ดิ้นลงเองเพิ่น
โอ้
อาจจะก็เป็นลูกน้อยแล้วพอซอจอมก้อยเขาก็จังเอาขยายไปพุ่น
อืม
เพิ่นดูแต่พวกเพิ่นม่วนน้อยๆนะ
อืมม่วนน้อยๆนี่แยกเพิ่นไว้นี่ก่อน
กินอาหารอ่อนๆจ้า
เพิ่นเบาะแล้วแนมเห็นซ้ำนี่ก้อยนิ้วมือเฮาจังเอาไปแยกไว้
จังเอาไปขยายใส่บ่อพุ่นพุ่นย่างไปเบิ่งทั้งพุ่นติล่ะ
นี่นี่ นี่ตัวจังไดนี่เพิ่น ตัวเก่าบ่นี่
นี่ตัวตัวนี้ก็ตัวเก่าเพิ่นแต่ว่าบ่ทันได้คัดแยกออกไป
โอ้ อันนี้เฮาก็เลี้ยงใส่กระบะเนาะกระบะฟิวเจอร์บอร์ดเนาะ
ใส่กระฟ้า
อืม ไปไปเบิ่งอีกตัวนี้ยังแม่กบบ่นี่
ได้ได้หลายร้อยหน่วยอยู่ตัวนั้นกบ
นี่มีกบอีกเด้อพี่น้องเด้อ
กบ กำลังเลี้ยงกบกำลังได้ห้ามื้อบ่ทันได้พออาทิตย์ดอก
เออเอามาตัวจักบาทเลยแม่นี่
สามร้อยตัวตัวละบาท
ตัวละบาท
เอามาสามร้อยตัว
สามร้อยตัวเลี้ยงไปนี่
เลี้ยงพอได้กินเจ้าของนี่ล่ะ
ครับ ก็จากนี้ก็ไปเบิ่งหยังอีกแม่
มาเบิ่งหอยนี่ล่ะ
ไปเบิ่งหอย ครับตัวนี้ก็บ่หอยหยังเกาะ
หอยพอง
ครับก็ใส่พื้นที่บ่หลายเด้พี่น้องพื้นที่ข้างเฮือนข้าง ครัวเฮานี่แหละพี่น้องเฮามาเฮ็ดเป็นในรูปแบบพอเพียง
นี่บักหอยทองเพิ่นกำลังไข่ได้หั่งหนึ่งมื้อคืนนี่เพิ่นไข่ได้หั่งหนึ่งให้เพิ่นไข่เองเพิ่นบักหอยทองตัวนี้
ใส่ตัวนี้ โอ้เพิ่นขึ้นไข่ในขอบกระบะเฮาเอากระบะฟิวเจอร์บอร์ดใส่ไว้แม่นบ่
บ่แม่นหอยเชอรี่จ้ะนี่ดิ จ้า จ้านี่เพิ่นสิไข่แล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นจองแล้ว
นี่บ่บักหอยทอง
จ้าบักหอยทองนี่ดิหน่วยเพิ่นนี่หน่วยเพิ่นนี่นี่ นี่ล่ะก็เป็นบักหอยทองตัวบางหันบักหอยเชอรี่ตัวนี้เป็นบักหอยทองจ้ะ
โอ้นั่นบักหอยทองพี่น้องเห็นบ่
บักหอยทอง
นั่นๆๆๆๆ
บักหอยทองเพิ่นคัดให้อยู่ตั้งหากเพิ่นกำลังสิไข่กำลังไข่ได้หั่งหนึงน่ะนี่นี่ตัวนี้เพิ่นก็กำลังสิขึ้นอีกนี่
โอ้
นี่
นี่นี่นี่เพิ่นไข่แล้วเนาะนี่เพิ่นไข่
นี่หอยทองจ้ะ หอยทองเขาจะเอื้อน
นี่บ่บักหอยทอง
จ้ะ
เฮาได้มาจากไสแม่พันธุ์มาแต่ไสแม่นี่
แม่พันธุ์ซื้อมาตัว
โอ้เฮาสั่งซื้อมานำเน็ตนำ
สั่งซื้อมา
ไลน์ เฮานี่เนาะ
จ้า หน่วยหน่อยตัวละห้าบาทตัวใหญ่เกือบสิบห้าบาท
ตัวนี้ตัวจักบาทเฮาสั่งมานี่
ตัวละห้าบาท
ห้าบาท
ตัวนี้หน่อยตัวละห้าบาทมันอยู่นับเจ้าของก็ประมาณเดือนกว่ากับไข่แล้วเนี่ยน้อยๆกับไข่
อืม จักจักหน่วยนี่ลงนี่แม่นี่
ประมาณเท่าไดพ่อร้อยอยู่บ่ทัน
สามสิบสามสี่สิบ
บ่พอร้อยดอกสามสิบสิสามสิบสิล่ะ
เพิ่นขึ้นง่อยนี่คือเพิ่นสิเตรียมไข่แล้วบ่นั่น
เพิ่นสิจองไข่เพิ่นสิ
โอ้
เพิ่นสิเตรียมหมองไข่เพิ่น
อืมๆ
นี่เป็นบักหอยทอง
กำลังกอ
กำลัง ก็กำลังเริ่มต้นเด้อพี่น้องเด้อก็ใช้พื้นที่บ่หลายเด้พี่น้องเฮ็ดในรูปแบบเศรษฐกิจพอเพียงอ่าเลี้ยงครอบครัวเฮานะครับ อีสาน ยูทูป มื้อนี้ก็ติดตามในรูปแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้ก็บักหอยปังลูกบักหอยปัง
เป็นบัวเอียน
ตัวนี้บ่หยังนี่
บัวเอียน
บ่เอียน
เอียนบ่ค่อยเห็นเพิ่นดอก
เอาบ่ได้เห็นโตดอกยังน้อย
ยังน้อยอยู่ นะครับ
นั่นตัวนั้นเอียนตัวนี้ตัวนี้กระปูบ่
ตัวนี้
ตัวนี้หยังนี่
บักหอยโคงลูกบักหอยโคง
หอยโข่ง
บ่ทันเห็นบ่เห็นมันหน่อยแห้ง
ลูกบักหอย
หอยโข่งนี่เฮาเอามาแต่ไสนี่
สั่งมาจาก
ซื้อสั่งซื้อ
อินเทอร์เน็ตคือกัน
สั่งมาจากเน็ตคือกัน
คู่ละเท่าไรก็สั่งมา
มันโลละร้อยยี่สิบบาท
โลละร้อยยี่สิบบาท
ก็มาเฮ็ดเอาลูกมันได้สั่งเอาลูกมันอีกยี่สิบหั่ง
อืม
มันก็ร่างบัว เห็นตัวมันอยู่บ่ล่ะ
ใส่ล่ะ ใส่ตัวมันมาเบิ่งแหน่ เป็นจั่งใด
โอ้ยตัวมันยังหน่อยหลาย
ทุกน้ำด้วยหรือวะ
นี่ยังนี่น้อย
โอ้นั่นบ่น้อยๆนะมึงนี่พอ
กำลังหน่อย
มันออกจากมือแล้วนี่
ประมาณได้สิบห้ามื้อนี่ละประมาณนี้นะ
สิบห้ามื้อ อืม
รุ่นรุ่นหลังมันออกตัวใหญ่ก็มีตัวใหญ่กว่านี้ก็มี
รุ่นใหญ่กว่านี้ก็มีอยู่
มี
บ่เห็นมัน
บ่เห็นมันดอก พูนน้ำมันแรงไถเงียมันต้องเห็นมันหลาย
อืม
ยันอยู่ไตอันนี้เบิดล่ะ พี่ปักแล้วมาพี่บาทหอยสลี
พี่ตัวนี้ตัวนี้เอาโซลี่เอาออกมาจากพุ่นจากฟาร์มพุ่นมันที่นี่นี่ไงเติบเอาลงมาฟาร์มนี่
ตัวนี้หอยโข่งนี่จักจักหน่วยอยู่นี่นี่นี่
ประมาณ สี่สองร้อยอยู่หรอ
สองร้อยหน่วย
แต่ว่ามันยังน้อย
เศร้าก็หั่ง
ซากว่าห้าง ซากว่าห้างห้างมันอยู่ไสนี่
หั่งฟักแล้ว
พัก
เด้
แล้ว
แล้วแล้วเดี๋ยวซากว่าห้าง
หั่งมันแบบนั้นไอ้เศร้าก็หั่ง
อืมห้างแบบเบิ่งหันเนาะมันก็ขึ้นไข่ไปด้วยกัน แต่ยังบ่เห็นหน่วย ใส่บานตัวใดอันโต
นี่นี่ตัวนี้คัดแยกออกมาจากพุ่นบันเป็นแม่พันธุ์แม่พันธุ์ที่ที่เอาออกลูกไปหันเอาแม่มาพี่มัน
ภาพ แม่พันธุ์ตัวที่ผมพาพี่น้องเบิ่งที่แรกกันนะเพิ่นแยกออกมาไว้แล้วนะครับตัวนี้หอยสลีบ่
นี่ เป็นลอยๆ เป็นรอยจ้าหอยเชอรี่
หอยซิลี่น้อย
รุ่นน้อยบ่แบบน้อย
ลูกน้อย
แบบน้อย
นี่นี่ซ้ำนี่เพิ่นก็พากันฟักกันไข่ได้แล้วนี่นี่พี่พี่มาเบิ่งจังซี่
อืม
หอยซิลี่แบบ
นี่หน่วยซ้ำนี่
รุ่นแบบ
เพิ่นก็พากันไข่กันฟักนี่ล่ะนี่
หอยหวานนะ
อืม
นี่นี่หอยปหอย
นั่นแหละหน่วยเพิ่นโอ้นี่
หอยเชอรี่
นี่เป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนี่
นี่เป็นแม่พันธุ์แล้วนี่ดิเพิ่นไข่เลยนี่นี่
โอ้เพิ่นขึ้นไข่
เพิ่นให้เพิ่นขึ้นไข่เองเพิ่นค่ะ
พอเพิ่นขึ้นไข่แล้วเขาก็เด็ดไปบ่บาดนี่
เอาไว้ว่าสิเอาไว้กับนี้เลยตัวนี้บาน
โอ้
อีฟักแล้ว
ตัวนั้นเป็นฟาร์มน้อย
ฟาร์มนี่เสียไว้ก็มีเลย
จ้าเอาไว้ในหันเลย พี่บานนี่คณะนี่เพิ่น
ฟักแล้ว
แบบหลายบานตัวนี้นี่นี่แบบหลายเพิ่นนั่นยังน้อยแห้งนี่ฟาร์มนี่นี่ฟาร์มนี่เพิ่นกำกำอยู่นี่
ไหนล่ะ นี่บ่โต โตเป็นไข่ที่แยกออกมาแล้ว
จ้านี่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 แม่นเบิดได้นี่มีเต้าลูก
พี่มา
โอ
หอยได้นี่เห็นบ่นี่ละ
้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
พี่มาทายพี่มันจะเป็นจุ่มอยู่
เด็ดเป็นร้อยเป็นพันเบิดเลยน่ะผุดแม่นเบิดข่าวสนแน่น่ะลูกเพิ่น
อืม เดี๋ยวจักมือแล้วนี่ออกมานี่
พอท่าน
ประมาณได้สิบกว่ามือ
สิบสิบหกสิบเจ็ดมื้อละเกือบสิเข้ายี่สิบมื้อละ
อืมหลังจากที่เพิ่น
จากที่เอาออกมาน้อยๆน้อยๆโทหัวแมงวันนี่
ออกมา
ออกมาจากแม่เพิ่น
ออกมาจากแม่
ปีกอยู่พี่จังจุ่มใหญ่ เบิด
นะครับผมก็สิพาพี่น้องเบิ่งไปเลยหวยหมองนี้มันจะเป็นพันเหมือนบ่
พันได้อยู่หรอกคือ
เป็นแล้วมันใหญ่บ่ทันกันยังวะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นรุ่นหน่อยแห้งพี่แมนเบิดพี่ พี่เอาออกไปเลยนี่นี่ตายหลุดไปเลยนี่จุ่มนี่ก็แมน
อืม
ให้ก็จะย้ายออกไปอีกบ่ไหม
หลายแห้ง มันสิขยายขาดวันเดือนอีกสองสามเดือนก็คือสิพ่อได้จำหน่ายอยู่
อืม
พี่แมนเบิดเลยนี่เป็นกำกำ
พามาเบิ่งพี่น้องบ้านนี่
เห็นบ่
หลายแห้งเลยพี่น้องนี่ ไปจะจี้กันอยู่โอ้ย
บ่ทันใหญ่
พัน
อายุเพิ่นจัก
สิบกว่ามือบ่ท่านบ่ท่าน
สิบกว่ามือแล้วน้อยเนาะ
อีกูเมอร์
บ่ท่านเลยพอเดือนดอก
บ้าน
เก้า
บ้านนี้จักมือเฮาจังสิเอาออกขายได้นี่
ก็ประมาณ
ก็สามเดือนบ่
ห้าเดือนสี่เดือนห้าเดือน
สามสามสี่ห้าพุ่นเนาะ
สามสี่ห้าเดือนไปละ
โอ้นี่ครับพี่จีอยู่ ครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นำกดติดตามด้วยนะครับ
เบิ่งอันบ่ข้างหอยบ่
ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้องเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆก่อนหมู่นะครับอีสาน ยูทูป กับพาพี่น้องเบิ่งไปในรูปแบบ
นี่ห้าง
พอเพียงนะครับการเลี้ยงเลี้ยงแบบในรูปแบบครอบครัว
ห้างห้างบักหอยไงเบิ่งอยู่บ่
ใส่ห้างหอยใหญ่
อ่าที่ห้างบักหอยปังนี่ล่ะห้างบักหอยปังมันสิบ่คือหอยเชอรี่ได
อืม
เบิ่งทางที่บ่พี่อีกบ่หนึง
บ่กับงูคนใหญ่แบบไข่
สิบห้างนึงแล้วค่อยแล้วค่อยร่วมหาไข่แม่มันก่อน
ครับจากนี้ก็มาเบิ่งอ่าเป็นบ่อหอยปังเฮาส่วนมากบ้านเฮาบ่ค่อยมีหอยปังไปเนาะหายากอยู่เด้
สายพันธุ์ปักใต้
เนี่ยพี่แม่คือว่า
เอ่อที่สายพันธุ์ภาคใต้นะครับ
อยู่ไสบุญหน่อยเพิ่นอันนี้เด้แม่เพิ่นนี่แม่เพิ่น
นั่นบ่อู้ยหน่วยใหญ่
นี่แม่เพิ่นไข่แล้ว
อืมนี่ครับหอยปัง
จับหมุนอย่าง
หอยปังกับไข่
นี่ล่ะเพิ่นไข่ไว้แล้วนี่ล่ะห้างเพิ่นเอาตั้งไว้จังไดล่ะ
เออมันสิตกใส่ไข่มันได้นั่นน่ะ
ทำดีเอองมไปอืม
ฮะ อ่ะอ่ะงมไว้ก็ได้ นี่ล่ะมีเพิ่นสั่งมา
อืม อืม กับสิเบิ่งภาพพี่น้องเบิ่งในรูปแบบบักหอย
หอยปังเพิ่น
หอยปังนะครับเป็นหอยสลีเด้อ
หอยปังตัวเพิ่นเบิ่งผ่านมามันคือหอยเชอรี่ตัวนี้บ่หอยปัง
อืม
นั่นล่ะไข่เพิ่นคือไข่เกล็ดตะปาบ
อืมนี่ครับไข่เพิ่นบ่คือกับหอยไข่บ่คือบ่คือไข่อันเสลีเนาะ
บ่
โอ้นี่ครับแตกต่างอีหลีเด้ครับ
ไข่หอยปัง
บ่คือหอยเชอรี่เด้ครับไข่เพิ่น
ตัวนี้ไข่หอยปังนั่นล่ะแม่เพิ่น เอองุ่มปาก
เบิ่งรูปทรงของหน่วยนะครับเบิ่งรูปทรงของหน่วย
ซื้อมาหน่วยเท่าใดก่อน
โลละร้อยเศร้า
โอ้โลละร้อยเศร้า
ซื้อมาสั่งมาโลร้อยซาวเด้อพี่น้องเด้อ
โลนึงได้จักโลวะ โลนึงได้จักไข่วะได้จักหน่วยวะ
สิบกว่าหน่วยนะ
ในบ่อนี่บ่หอย
บักหอยปังตัวนี้หอยปังกับบักหอย
หอยปังนี่จักจักหน่วยอยู่ในนี่นี่
ประมาณ เหลืออยู่ประมาณอยู่ประมาณอยู่
ตาย
เออบ่พอสิบดอก
บ่
อืม
นี่ครับ
ตายนั่ง
นี่ครับ
เพื่อสิเฮ็ดได้มาซ้ำนี่
อืม
เพื่อสิได้ไข่
หอยทอด
นี่คือหอย ปังนะครับพี่น้องหอยปัง
สายพันธุ์ภาคใต้
รูปทรง หอยปังสายพันธุ์ภาคใต้บ่
อืม
ก็รูปทรงของ หอยปังก็จะแตกต่างกับ หอยเชอรี่อยู่ครับ เบิ่งไข่ก็แตกต่างกับหอยเชอรี่อยู่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งต่างกันเบิ่งก้นมันนี่ครับหอยปัง
หนึ่งสองสาม
โอ้เป็นเกลียว
หอยเชอรี่หอยเจียวเจียวสามเจียวหอยปังหนึ่งสองสาม
อืม นี่ครับไข่เพิ่นไข่ก็แตกต่างกับหอย เชอรี่ครับ
เป็นหอยปัง
อืม
นี่หอยเพิ่น
ครับ จากหันจากหอยปังกับมาเบิ่งหอยขมนะครับหอยจูบให้ละมาเบิ่งนะครับมันเลี้ยงได้ทุกทุกรูปแบบเด้อพี่น้องเด้อ
หอยขม เต็มถังหั่นล่ะเครื่องถัง
นี่คือ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเฮามีพื้นที่ส่ำใดเฮาก็เลี้ยงได้นะครับบ่ต้องไปคิดมากมายในการเลี้ยงการเฮ็ดการทำนะครับ นี่ครับหอยขมเฮาก็เลี้ยงแบบนี้ก็ได้เนาะแม่เนาะ
ได้
โอ้นี่ครับพี่น้อง บ่ต้องไปคิดยากนะครับหน่วยใหญ่ตัวพุ่น
เพิ่น กลางคืนเพิ่นสิขึ้นมาเต็มได้นี่นะกลางเว้นืนี่ช่วงเช้าเพิ่นสิลงไปรุมพุ่นน่ะเพิ่นหลายเติบอ้ยู่ดอกเป็นร้อย
อ ม โอ คิดว่านี่เป็นหวยของเพิ่นเนาะเป็นหม่องอาศัยของเพิ่นนะก็เอาผักตบมาใส่นะครับ
เพิ่นก็อยู่ได้
อ่าใส่ในรูปแบบเพิ่นอยู่แบบธรรมชาตินั่นล่ะแต่เฮาก็เอามาใส่ในถังถังกิโลถังน้ำเฮานี่ถังเขียวเฮาครับเลี้ยงได้ นี่ครับ พอยามกลางเว้นมาเพิ่นก็ลงไปลุม ยามกลางคืนมาเพิ่นก็ขึ้นมาอยู่
เพิ่นก็ขึ้นมาจับเต็ม
อืม นะครับกลางคืนก็ขึ้นมาอยู่เอ๊ะมีลูกน้อยนำนี่เด้
ลูกน้อยเพิ่นก็บ่ออกน้ำไข่ออกน้ำไข่ของเพิ่นเองจ้ะ
อืมนะครับจับอยู่นี่ลูกน้อยนะครับ นี่ก็คือรูปแบบเศรษฐกิจพอเพียง
ไข่
เลี้ยงไว้นะครับในภาชนะแบบ ใดก็ได้เนาะประเภทหอยนี่เฮาก็เบิ่งดูแลเอาแบบธรรมชาติ
แบบใดก็ได้
แตกต่างในเล็กน้อยเฮาก็ดูแลไปเรื่อยๆได้อพี่น้อง ครับจากนี้ก็มาเบิ่งปูครับ
ดูจังใดล่ะ
นะครับในรูปแบบเศรษฐกิจพอเพียงโอ้ครับแม่พันธุ์
ปูแม่พันธุ์แม่พันธุ์ มันบ่หลายหรอก
เออแต่ถ้าเลี้ยงให้มีไว้แบบรูปแบบพอเพียงเนาะ
มัน
อืม
อืม
แม่พันธุ์นี่จักโตนี่
มีเบิดทุกอย่าง
ประมาณอ่าสิบกว่าตัวนี่ละเออพูดอะพูด
สิบกว่าโตนะครับเดี๋ยวก่อนเด้อ
นั่นดิ
นี่ครับ
ส่วนเพิ่นพากันตื่น
อืม
อ้าว
อืมปูปูแต่ไม่
นะครับ เออผุนผุนครับผุนครับ
เพิ่นพักพักออกเลยป่า
อืม เอามีไว้นะครับ ในแบบพอเพียง มีกบมี ปูมีหอย
เออ
นะครับ
มีหอยขมหอยปัง
ไว้ถ้ากิน มีหอยขมหอยปังหอยเชอรี่ มีเอียนพร้อมนะครับแต่ว่าตัวเอียนเนี่ยยังไม่เห็นแต่ว่ามีเนาะพ่อเนาะ
นี่
มีมีเอียน
สิบเจ็ดสิบตัวนี่ละมันตัวน้อยมันหาบ่ได้เห็นดอกซ้ำก้อยเนี่ย
โอ้เอียนก็มีนะครับ นี่บ่บ่เอียน
บ่
บ่เอียนฝากบ่ปูไป
เอ๊ะบ่เอียน
อืม ก็มา
บ่เอียนต้อง
นี่เนาะบ่เอียนแม่นบ่
ต้องเฮ็ดขี้ต้มขึ้นเครื่องนึง
แม่น
เป็นต้มบ่เฮามีการเตรียมเฮา
เพราะเพิ่นพูด พูดทั้งพูดเป็นขี้ต้มเพราะ
บ่แล้ว
โอ
ว่าให้เพิ่นหมุน้ต้ม
ต้องสดๆผุนเป็นต้มให้เพิ่นอาศัยส่วนอยู่
แม่น
เจียนเพิ่นหมุนต้ม
อืม
นี่นี่ตัวนี้ยัง
ใส่
ตัวนี้ออกมา
ไปเบิ่งอีกนะครับแต่บ่เห็นแม่เพิ่น
อยู่มันจะอยู่แนวนี้
มาเบิ่งในรูปแบบเพิ่นอยู่นะครับ ก็เครื่องบกเครื่องน้ำเด้อพี่น้องมีขี้ตมมีดินให้อยู่ น้ำส่วนหนึ่งในปอกเนาะ
อืม
แล้วก็มีดินอีกส่วนหนึ่ง นี่ครับ
โอมอยู่โอม
อืมนี่ครับพี่น้องเบิ่ง
เพิ่นสิมากินอาหารกลางคืน
ปอกกะขนาด
เอาอาหารวางไว้เพิ่นสิมากินกลางคืน
แปดสิบป่ะพอแปดสิบมันก็เลี้ยงได้นะครับ
แม่น ประมาณได้ กันตัวซ้ำปมือนี่ก็สิประมาณได้อยู่ประมาณเจ็ดแปดตัว
นี่บ่อนี่บ่
แม่น
อืมบ่ต้องไปเลี้ยงแบบคิดมากคิดใหญ่นะครับพี่น้อง คิดซ้ำพอเพียงนี่ครับเลี้ยงแบบ เฮาเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงใส่ปอก ปอกซีเมนต์เฮานี่ครับปอกแปดสิบเซนหกสิบเซนร้อยเซนนี่ก็เลี้ยงได้นะพี่น้อง ปอกขนาดนี้เลี้ยงได้ถ้ามันใหญ่ก็ได้อยู่ประมาณบรรจุได้อยู่ เจ็ดแปดโตเนาะ
เจ็ดแปดตัว
เอาง่ายๆขยายไป
อืม
ตัวละประมาณขีดสองขีด
อืมได้ตัวละขีดสองขีดนะพี่น้องนี่ครับเลี้ยงง่ายๆนะครับ พื้นที่บ่ต้องไปคิดมากพื้นที่เฮาสิเลี้ยงได้ หลายนะครับบ่ต้องไป ครับอีสาน ยูทูป กับพาพี่น้องมา ติดตามในรูปแบบเพื่อนเกษตรพอเพียงนะครับมีการเลี้ยงกบ เลี้ยงปูเลี้ยงหอย นะครับเลี้ยงเอี้ยนนะครับบ้านนี้บ้านนี้บ้านใดแม่นี่พอ
บ้านสีทอง
สีทอง
ตำบล
เก้าขามเพิ่มยื่นเท่านี้ละ
โอ้อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลนะครับพี่น้องเฮา กะเฮ็ดในรูปแบบที่เพิ่นพาเฮ็ดนี่นะครับกะพออยู่ในครอบครัวเนาะแม่เนาะเนาะพอเนาะ
จ้า ในครอบครัวพอได้
แม่น
เออ
กินได้อยากเท่านี้ละ
นั่นข้างๆก็มีบักฮวงพร้อมเด้พี่น้องเด้อ
บ่ได้ซื้อเพิ่น
เออ เลี้ยงแบบเฮาเฮ็ดแบบเฮาเฮ็ดได้
พอเพียงพอเพียง
บ่ แบบพอเพียงพี่น้อง
อืมนี่พอได้ตำอยากตำพริกข้าวบักน้อยนี่ละ
ครับ อืมแนวกินเฮาก็มีเนาะ
จ้าข้าว
ปูกับปน
นี่ นี่ อย่าไปมาพี่มาหายายด้วย
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าจังพ้อกับผมใหม่นะครับเด้อพี่น้องเด้อ
มาพี่มาพี่
สวัสดีครับ